ไง ฉันโซอี้ ฉันเติบโตมาในเมืองเล็กๆในรัฐไอโอวาที่ซึ่งไม่ค่อยจะมีอะไรน่าสนใจ กระทั่งวันหนึ่งมีคนย้ายมาอยู่ห้องข้างๆ ชีวิตฉันก็เปลี่ยนไปมากเลยล่ะ ก่อนจะเล่าต่อช่วยกดไลค์กด sub ด้วยนะคะ พ่อฉันเป็นชาวนา ตอนเด็กๆ ฉันเห็นเขาลำบากเรื่องเงินมาตลอด เพราะงั้นเมื่อฉันขึ้นมัธยม ฉันจึงเริ่มทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหารายได้ ฉันได้กีตาร์ตัวแรกมาก็ด้วยงานนั้น ในตอนเย็นๆ ฉันมักจะนั่งฟังเพลงจากวงโปรด The Star Boy
I wanna hold you in my arms and never let you go. You're the sunshine that I want, that makes my life flow.
วงนี้เปรียบดัง บี ที เอส แห่งแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะคนเขียนเพลง ซึ่งเป็นนักร้องนำของวงที่ชื่อนิโค เขาลึกลับมากๆ เขาไม่มีโซเชียลมีเดียใดๆเลย และแทบไม่ออกงานให้สัมภาษณ์อีกด้วย แต่คนที่ฉันชอบสุดคือดีแลน นักร้องอีกคนในวง ที่มีโปสเตอร์ของเขาอยู่เต็มห้อง ฉันอธิษฐานทุกคืนขอให้ฉันได้พบเขาสักครั้ง ฉันต้องอธิษฐานหนักมากแน่ๆ เพราะหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นวันเกิดปีที่สิบเก้าของฉันรถบรรทุกคันใหญ่ก็มาจอดหน้าบ้านฝั่งตรงข้าม และหนุ่มๆที่คุ้นเคยสี่คนก็ลงมาจากรถ
อ่าแบบนี้สิกลิ่นของธรรมชาติและความสันโดษ
เหรอฉันเห็นมีแต่กลิ่นขี้วัวทำไมไม่เลือกที่ที่มันดีกว่านี้หน่อยเล่านิโคที่นี่มันร้อนจนตูดจะชุ่มเหงื่อไปหมดแล้วอ่ะ
เราต้องปลีกตัวออกมาจดจ่อกับการทำเพลงไงที่นี่เหมาะมากนะรีบเข้าไปก่อนจะมีคนเห็นเราดีกว่า
หนุ่มๆทั้งสี่รีบเข้าไปข้างใน ฉันได้แต่ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้น นี่เอาจริงดิ สตาร์บอยกลายเป็นเพื่อนบ้านของฉันงั้นเหรอ ฉันแทบจะกรี๊ดออกมาตรงนั้นเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตื่นเช้าเป็นพิเศษเพื่ออบคุกกี้ และรีบไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อต้อนรับเพื่อนบ้านใหม่ โอเคใจเย็นๆไว้ ก็แค่ดีแลน ดีแลนสุดที่รัก ไม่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 เออดีแลนแค่ดีแลนเฉยๆ ฉันพยายามสงบสติอารมณ์ แต่แล้วดีแลนก็เปิดประตูมา
ครับ
และฉันก็กระโจนใส่เขาทันที
เฮ้อ
โอ้ นี่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมคือคุณ
โอ้ย
คือคุณเป็นแฟนเหรอ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะ
นี่คุณเป็นใคร
โอ๊ย ขอโทษที เอ่อ ยังไม่เคยเจอกันนี่นา ฉันหมายถึงฉันเจอคุณแต่ในความฝัน เอ่อ หลายต่อหลายครั้งแล้ว แต่คุณคงไม่รู้จักฉันหรอก ฉันน่ะ ก่อนฉันจะพูดจบก็มีคนดึงฉันเข้าไปข้างในและตรึงฉันไปกับกำแพง นิโค
ใครส่งคุณมาหนังสือพิมพ์ฉบับไหนบอกมาซะหรือจะให้เรียกตำรวจข้อหาบุกรุก
โซอี้เป็นเพื่อนบ้าน คุกกี้อบมาเองคลั่งรักดีแลนด์แฟนตัวยง ฉันหายใจไม่ออกแล้วอะ
นั่นเธอก็ไม่ใช่พวกปาปารัสซี่หรอกเหรอ
ไม่ใช่เลย ตอนนี้คุณช่วยถอยไปหน่อยได้ไหม กลิ่นโคลนคุณแรงไปอ่ะ ฉันปวดหัวไปหมด
ไม่ใช่ปาปารัสซี่ก็จริงแต่คุณก็สามารถเอาไปบอกคนอื่นได้ว่าเราอยู่ที่นี่เราจะไม่เสี่ยงดีแลนเก็บกระเป๋าไปหาที่อื่นกัน
ไม่นะได้โปรด ฉันจะเก็บเงียบไว้เลย ขอแค่ฉันได้อยู่กับพวกคุณ ฉันเป็นแฟนตัวยงเลยนะ ฉัน ฉันทำได้หมดทุกอย่าง ทำอาหาร เก็บกวาด เล่นกีตาร์ บอกมาได้เลย ฉันจะเป็นสโนไวท์ของพวกคุณ แต่จะไม่สวยเท่า แล้วก็ฉันจะทำให้พวกคุณสนุกได้ด้วยมายากลระดับมืออาชีพ อ่ะ นี่คอยดูให้ดีนะ ฉันจะดึงผ้าปูโต๊ะนี้ และทุกอย่างจะคงอยู่เหมือนเดิม ทุกคนเงียบก่อน ฉันตั้งสมาธิแป๊บหนึ่งโอมเพียง โอมเพียง อาบาคาดาบรา ฉันดึงผ้าปูโต๊ะอย่างมั่นใจ แต่ว่าฉันคงจะดึงแรงเกินไป จนข้าวของพังกระจัดกระจายไปหมด บางทีมันก็ไม่ได้ผลนะนะ แต่เออใช่ พอดีไม่ใช่นักมายากลน่ะ เป็นสโนไวท์ไงจำได้ไหม
พอได้แล้วนี่เราไม่ต้องการใครทั้งนั้นทีนี้หุบปากแล้วไปได้แล้ว
ฉันอยากจะเถียงต่อ แต่นิโคดูโกรธมาก เพราะงั้นฉันเลยยอมถอย